สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการสะดุดคนดังกับเล็กซี่ขยี้ดารา mayahotnews พร้อมรายงานตัวช่วงเวลาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะแขกรับเชิญของเรามารออยู่แล้ว และแขกรับเชิญของเราไม่ธรรมดาค่ะ เป็นหนุ่มๆที่เดินตามความฝันของตัวเองนะ กับเวทีการประกวดสุดยิ่งใหญ่ และเราได้ the winner และทีมของเขาเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมคะกับเวทีการประกวด ManEarthThailand ประจำปี 2025 เนี่ยแหละ ขอต้อนรับเลยนะคะทีม ManEarthThailand ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ
นี่นะคะมากันยกทีมเลยก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวก่อนดีกว่ารวมไปถึงได้รับรางวัลอะไรกันมาบ้างค่ะ เริ่มต้นเลยค่ะ
สวัสดีครับโจครับณัฐพัฒน์แสงบุญ ManEarthThailand 2025 ครับ
นี่น้องโจนะคะเป็น the winner ของเราเลย
ครับผม
ขึ้นจอหล่อมากเลยคุณ
ขอบคุณครับ
นะคะไปคนต่อไปค่ะ
สวัสดีครับผมแม็กวรวุฒิอภิบาลศรีนะครับรองอันดับ3 ManEarthThailand 2025 ครับ
น้องแม็คนะคะ น้องแม็คค่อนข้างตื่นเต้นเนาะ
นิดนึงครับ
ถือว่าตื่นเต้นเลยนะคะไปหนุ่มคนต่อไปกันค่ะ
ใช่ครับ
สวัสดีครับ ผมแจ็คธฤดีศาสตร์เมืองไพนะครับ รองอันดับ 4 ManEarthThailand 2025 ครับ
นี่น้องแจ็คนะคะ แต่ละคนชื่อใกล้เคียงกันโจ๋แม็คแจ็คนะคะ
แม็กแจ็ค
จริงๆแล้วเนี่ยทีมนี้มีด้วยกัน 5 คนอีก 2 คนติดภารกิจใครกับใครคะ มีชื่ออะไรบ้างอีก 2 คน
จะเป็น พี่ฟุกครับกับพี่ยูโดครับผม
ก็คือครบทีม 5 คน Man Earth Thailand ประจำปีนี้
ใช่ ครับ
2025 นั่นเองค่ะ ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยเวทีการประกวดนี้เขาเฟ้นหาหนุ่มที่ดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อม และดูแลเรื่องของโลกใบนี้ด้วย น้องโจก่อนการประกวดโจทำการบ้านยังไงบ้างกับเวที ManEarthThailand คะ
ก็ส่วนตัวก็จะหาความรู้ครับหาความรู้เกี่ยวกับการรักโลกและก็ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับโลกของเราครับเพื่อที่จะให้ตรงบริบทกับ
ค่ะ ค่ะ
เวทีครับผม
จริงๆแล้วปัญหาของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นมากมาย คิดว่าปัญหาในโลกใบนี้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันคือปัญหาอะไรบ้างโจ
ส่วนมากที่หลักๆเลยที่โจเห็นก็คือจะเป็นปัญหาเรื่องขยะครับซะส่วนใหญ่เพราะว่า
ค่ะ
ปัจจุบันคนใช้ถุงพลาสติกค่อนข้างเยอะครับ
ค่ะ
พอสมควรแล้วก็ส่วนมากจะเห็นใน บริบทของในสภาพแวดล้อมที่เป็น แม่น้ำลำคลองครับผมที่ทิ้งขยะไม่ถูกที่
ค่ะ
ครับผมเลยให้เป็นปัญหา
ปัญหาขยะก็เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาต่างๆ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำท่วมที่มันเกิดขึ้นก็มาจากขยะที่มันอุดตันตามท่อด้วยจุดเริ่มต้นคือขยะเลย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะอ่ะน้องแม็คบ้างนะคะน้องแม็คได้ศึกษาเรื่องของเวทีรายละเอียดของเวที
ครับผม
ManEarthThailand ยังไงบ้างคะก่อนมาประกวด
ก็ศึกษาหาความรู้ หลายๆด้านเลยครับเกี่ยวกับการรักโลกนะครับแต่
ค่ะ
ส่วนหนึ่งที่เป็นปัญหาณปัจจุบันในกรุงเทพนะครับก็คือฝุ่น
อืม
PM 2.5 ครับ
อื
ใช่ครับ
ม คือฝุ่นเนาะ PM 2.5 ซึ่งปัญหาเหล่านี้คิดว่ามีทางออกและแก้ไขได้ไหมคะ
ก็อันดับแรกเลยก็คืออยากจะรณรงค์ให้ทุกคน ใช้รถสาธารณะให้มากขึ้นแล้วก็ลดใช้รถส่วนตัวให้น้อยลงครับ
อืม ค่ะ อ๋อ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นการ ช่วยลดบรรเทาส่วนหนึ่งแต่ก็อาจจะไม่หมดไปครับ
นี่ก็คือ ค่ะส่วนหนึ่งเนาะคุณผู้ชมต้องบอกว่ามันมีหลายจุดนะฝุ่น
ใช่ครับ
PM 2.5 เนี่ยมันมีปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะนี่ก็คือส่วนหนึ่งในการลดเรื่องของการใช้รถส่วนตัวใช้รถสาธารณะมากยิ่งขึ้นน้องแจ็คล่ะคะได้ศึกษาเรื่องของเวทีรายละเอียดเวที ManEarthThailand ยังไงบ้าง
ก็ของผมก็จะส่วนตัวผมจะอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับก็
อืม
คลุกคลีกับตัวทะเลเสียส่วนใหญ่ครับผมชอบวิ่งชอบเดินริมทะเลอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ก็จะชอบแบบว่าหาความรู้เกี่ยวกับการรณรงค์เรื่องขยะอย่างเงี้ยครับ ใช่
ปัญหาเรื่องของโรงงานอุตสาหกรรม
ชอบทำคอนเทนต์ ใช่ครับ
ขยะที่มันถูกทิ้ง
ใช่ครับ
ไม่ถูกที่ถูกทางนะคะ ถามอย่างนี้ดีกว่าบรรยากาศเวทีการประกวดเนี่ยเห็นบอกว่าน้องๆกว่า30ชีวิตนะคะในวันรอบ final กว่าคุณจะมานั่งอยู่ตรงนี้ไม่ได้ง่ายเลยต้องผ่านการคัดเลือกมาก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ
หลายรอบมียังไงบ้างคะน้องโจคะ
ใช่ ก็ จะมีในรอบของ speech ครับ
อืม
ในหัวข้อของ ManEarth ครับในบริบทของเวที
อ๋อ ค่ะ เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะอ๋อคุณต้องมาพูดเรื่องของปัญหาหรือว่าการดูแลโลก
เกี่ยวใช่เรื่องของสิ่งแวดล้อมครับ ใช่ครับ
และอะไรต่อคะมันมีรอบไหนอีก
แล้วก็จะมีรอบ ตอบคำถามครับที่สำคัญจะเป็นรอบตอบคำถามเลยที่จะเห็นได้ชัดว่า
อื ม
ปัญหา ในทุกวันนี้ปัญหาของเรามีอะไรบ้าง
ค่ะ อืม
ครับผมที่เราสามารถพูดหรือเป็นกระบอกเสียงให้ คนได้รู้ถึงปัญหาและก็วิธีการแก้ไขปัญหาครับ
อันนี้คือยากเนาะเพราะว่ามันต้องความรู้สึกสดๆร้อนๆแล้วก็พูดมาบนเวที
ใช่
speech ที่เตรียมมาบางทีเนี่ยอาจจะไม่โดนใจกรรมการก็ได้หรืออาจจะโดนใจกรรมการก็ได้ขึ้นอยู่กับเราคุมอารมณ์ของตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่ะน้องแม็คบ้างน้องแม็คในแต่ละรอบเนี่ยคุณชอบรอบไหนกับการประกวดนี้คะ
ครับ ก็ผมชอบรอบชุดว่ายน้ำครับ
อืม
เพราะว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ ผมทำแล้วแบบมั่นใจมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืมคือเราต้องดูแลตัวเอง
ใช่
ถูกไหมคะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเขาให้เดินยังไงบ้างเขาต้องทำไงในรอบชุดว่ายน้ำเนี่ยค่ะ
ก็มีการ เดิน
โพสต์ไหมต้องมีโพสต์ต้องมีเดินแล้วก็ชุดว่ายน้ำล่ะของสปอนเซอร์หรือเราต้องเตรียมมาเองฮะ
ใช่ครับ เป็นของสปอนเซอร์ครับ
อ๋อก็คือทุกคนใส่ชุดเหมือนกันหมด
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วคุณมีท่า signature ยังไงคิดว่ามัดใจกรรมการยังไงบ้างคะน้องแม็คค่ะในรอบชุดว่ายน้ำคุณเนี่ย
ครับก็มีท่าประจำตัวก็คือแบบ pose แล้วก็
ดึงกางเกงเหรอ ใช่ไหม
นั่นขอบนิดนึงเลยครับ
อ๋อนี่ไงเพราะเห็นหลายคนเนี่ยเขาก็มีแบบกั้นขอบตรงนี้ดึงขอบประมาณนี้นะคุณผู้ชมคือให้ดูว่าโอ้ยเอวผม
<laughs> ครับ
lean นะเอวผมผอมนะประมาณนี้นะคะน้องแจ็คล่ะแจ็คชอบรอบไหนบ้างคะ
ครับ ใช่ครับ
ของผมจะเป็นรอบที่เต้นนะครับรอบแรกเลยรอบเต้นก็คือ
อืม
ตอนที่ซ้อมเต้นน่ะสนุกมากเพราะว่า <chuckles> หลายหลายๆคนก็จะลองผิดลองถูกเต้นอย่างเงี้ยหลายๆคนก็อาจจะไม่มี skill เรื่องเต้นอย่างผมก็ไม่แทบจะไม่มีเลยอย่างเงี้ย
อ๋อคุณไม่มี skill เรื่องเต้น
ใช่ครับก็เลย
แล้วยังไงอ่ะคุณครูเขาสอนยังไงบ้างคะ
คุณครูเขาจะสอนเรื่องการนับจังหวะครับนับจังหวะ1ถึง8อย่างเงี้ยก็พยายามช่วยกันบีฟช่วยกันนับอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อนี่คือการเปิด เวทีนะด้วยการเต้นน้องๆทุกคนทั้ง30ชีวิตก็ต้องเต้นพร้อมกัน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
คุณคิดว่าเต้นพร้อมเพรียงกันไหมคะ พร้อมเพรียงไหม
<chuckles> ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
ยังไง
มัน
ครับ <chuckles>
ก็ออกมาตามที่เห็นเลยครับแต่สนุกมาก
นะคะจาก30คน30คนแล้วเขาคัดถูกไหมเขามี30แล้วเหลือรอบเท่าไหร่คะ
เหลือรอบ
30เหลือเท่าไหร่
10คน
เหลือรอบ10
10
สุดท้าย
ครับ
10
คนสุดท้าย
ใช่ครับ
คนสุดท้ายใช่ครับ
เลยโอ้โหตัดโหดมากจาก30ตัดเหลือ10คนสุดท้าย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นแจ็คคิดว่าแจ็คเข้ารอบไหม10คนสุดท้ายเนี่ยจาก30เนี่ย
ก็ค่อนข้างมั่นใจพอสมควรครับ
อ๋อ
พอสมควร
มั่นใจว่าเราเข้า top 10แน่นอน
ใช่ครับ
นะน้องแม็กล่ะแม็กคิดว่าเราเข้า top 10ไหมฮะ
ก็มั่นใจครับเพราะว่าใส่ความมั่นใจไปเต็มร้อยเลยครับ
อ๋อแต่จริงๆคู่แข่งในแต่ละคนเนี่ยเวทีนี้ก็ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะน้องโจ๋ล่ะน้องโจ๋มั่นใจไหมว่าคุณจะเข้า top 10 มั่นใจอยู่แล้วว่าคุณตัวเต็งอยู่แล้วนี่ถูกไหม
มั่นใจครับ ขอบคุณครับ
คุณตัวเต็งอยู่แล้วนี่ยังไงคุณก็ต้องเข้า top 10แน่นอนคุณคิดแบบนี้ไหม
ก็ คิดครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะ
อ๋อ
เตรียมตัวครับผม
ค่ะ เตรียมตัวมาเป็นอย่างดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะจาก
ใช่
top 10แล้วก็จะเหลือ top 5 top 5แล้วจะโหดกว่าเดิมด้วยเพราะน้องๆแต่ละคนต้องตอบคำถามบนเวทีจากท่านคณะกรรมการด้วยเดี๋ยวช่วงหน้าเบรกหน้าเราเจอกันต่อค่ะ อีกช่วงของรายการสะดุดคนดังค่ะคุณผู้ชมคะยังคงอยู่กับหนุ่มๆ ManEarthThailand ประจำปี 2025 นะคุณผู้ชม และตอนนี้ค่ะก็เหลือ 10 คนสุดท้ายแล้วพอ 10 คนสุดท้ายแล้วยังไงต่อคะเขาให้ทำอะไรกันอ่ะน้องแจ็คเขาให้ทำอะไรบ้างคณะกรรมการให้ทำอะไรเหลือ 10 คนละ
ก็ เหลือ10คนใช่ไหมครับเหลือ10คนก็จะเป็นเรื่องของการ ตอบคำถามนะครับตอบคำถามครับ
อืม คุณโดนคำถามอะไรคะ
ของผมได้คำถามเกี่ยวกับการ ไฟป่าครับการรณรงค์เรื่องไฟป่าครับ
อ๋อ ค่ะนะคะน้องแม็กล่ะน้องแม็กโดนคำถามอะไรคะ
ครับ เกี่ยวกับขยะครับขยะในแม่น้ำ
ค่ะ อ๋อในแม่น้ำลำคลองแล้วน้องโจ๋ล่ะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
น้องโจ๋จะเป็น ความแปรปรวนของสภาพอากาศครับ
อืมพอ10คนปุ๊บเนี่ยเขาจะคัดมาเหลือ5คนสุดท้ายนั่นหมายความว่าก็คือเป็นทีม ManEarthThailand 2025
ใช่ครับ
ประกาศใครเป็นคนแรกจำได้ไหม5คนสุดท้ายเนี่ยเขาประกาศใครก่อน
น่าจะเป็นโจ๋หรือเปล่าอันนี้
ประกาศโจ๋คนแรกเหรอ
น่าจะมั้งครับไม่แน่ใจ
อ่ะเข้ามาเสร็จปุ๊บน้องแม็กล่ะแม็กเข้ามาตอนไหน
ใช่ใช่ครับ คนที่สองครับ
คนที่ 2เลยนะคะแจ็คล่ะ
ของผมน่าจะคนที่3ไหมครับ
โอ้โหก็ติดติดกันเลยก็ประกาศเข้ามา5
คนที่3คนที่ 4 ใช่
ใช่
คนสุดท้ายความรู้สึกวินาทีที่เขาประกาศชื่อเราในรอบ top five 5คนสุดท้ายความรู้สึกโจ๋เป็นไงบ้าง
ดีใจครับดีใจแต่เราไม่รู้ว่า
อืม
ตำแหน่งจะเป็นของใครแต่อย่างน้อยเราเป็นทีม
อืม ค่ะ
เราได้ทำงานเพื่อองค์กรเราได้ทำงานเพื่อ
อ่า
ประเทศเกี่ยวกับ การเป็นกระบอกเสียง
อื
ในการ
ม
บอกถึงปัญหาของโลกของเราอยู่แล้วครับ
ค่ะ อ่าน้องแม็กล่ะคะพอ5คนสุดท้ายวินาทีที่เขาประกาศชื่อเราออกมาเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับไม่คิดว่าตัวเองจะได้อะไรเงี้ยครับแต่พอได้มาปุ๊บรู้สึกแบบดีใจเหมือนแบบยกภูเขาออกจากอกเลยครับ
อืมเหมือนยกภูเขาออกจากอก
ใช่แบบโล่ง
ในฐานะคนดูพี่เล็กซี่นะบอกว่าคุณเนี่ยเหมือนม้ามืดเหมือนกันเพราะวันรอบ final เนี่ยทำผมทรงอะไร
<laughs> ทรงแสกกลางครับ
อ๋อแสกกลางมันดูมีจะงอยจะงอยอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
มันดูจะงอยเพื่ออะไรคะ เพื่ออะไรเขาบอกไหม
ไม่ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับก็คือช่างเขาทำให้แบบประมาณนั้นครับ
อ๋อ เออแต่วันนี้ดูเปลี่ยนไปเลยนะลุคคุณเปลี่ยนไปเลยรู้ไหม
ขอบคุณครับ
นะคะน้องแจ็คล่ะความรู้สึกเป็นไงเขาประกาศ5คนสุดท้าย
ของผมก็ค่อนข้างตื่นเต้นเลยครับตื่นเต้นเลยด้วยความที่ผมเป็นคนชอบพัฒนาครับชอบพัฒนาตัวเองก็เลยมันเป็นเป้าหมายหนึ่งก็เลยรู้สึกดีมากๆตอนที่ประกาศครับ
อืม พอ5คนสุดท้ายแล้วหลังจากนั้นจะต้องรู้แล้วว่าใครได้ที่1 2 3 4 5เขาให้ทำอะไรต่อใน5คนสุดท้ายมีคำถามอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วครับ
อ๋อไม่มีคำถามแล้วและยังไงมายืน5คนแล้วก็รอประกาศ
ใช่ ใช่ครับ
ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับ
กับการประกาศผลเนี่ยตื่นเต้นมากเขาประกาศใครมาเป็นรองอันดับ4ก่อน
ครับ
ประกาศชื่อใครก่อน
ประกาศเป็นของผมก่อนครับ
เป็นแจ็คก่อน
ใช่ครับ
นะคะและรองอันดับ3ล่ะ
แม็คครับ
แม็คนะคะรองอันดับ2รองอันดับ1แต่เขาเรียกชื่อโจ๋ออกมาก่อนนี่ถูกไหมคุณ
อ๋อ
ใช่
เขาเรียกคุณออกมาตอนไหนเขาเรียกโจ๋ออกมาตอนไหนคะ
ใช่ครับ ตอนนั้นน่าจะเป็นรองอันดับ3มั้งครับ
รองอันดับ3
ใช่
ก่อนแม็คเหรอ ใช่ไหม
อาจจะเป็นตอนนั้นอาจจะเป็นรองอันดับ4ครับรองอันดับ4ใช่ครับรองอันดับ
อ่า
น่า
นี่
4
จะประมาณนั้นครับ
นะคะแต่ก็ต้องบอกงี้พี่เล็กซี่อะตกใจกับการประกาศรางวัลในครั้งนี้มากๆเฮ้ยยังไงเราก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยยังไงสุดท้ายเนี่ยนะพิธีกรเขาก็ออกมาบอกว่าอ่ะผลเนี่ยอ่านผิดถูกไหมคะ
ผม ใช่ครับ
ถูกครับ
ไม่เป็นไรเริ่มใหม่และวินาทีที่เขาประกาศว่าเป็นแจ็คก่อนความรู้สึกแจ็คเป็นไงบ้างรองอันดับ4
ก็เอาความรู้สึกตอนที่ประกาศของพี่โจก่อนนะครับตอนที่ประกาศของพี่โจผมก็รู้สึกแปลกใจนะครับเพราะว่าพี่โจค่อนข้างตอบคำถามได้ดีแล้วก็เตรียมตัวดีมาก
อืม อืม อืม
ผมก็เลยแปลกใจอยู่
ค่ะ
แต่ก็พอมาประกาศมาเป็นผม ก็ยินดีครับยินดีเพราะว่ายังไงก็ติด top ก็รู้สึกดีครับ
อ๋อคือเราก็ยืนอยู่ตรงนั้นด้วยแล้วประกาศพี่โจออกมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะอ่ะในส่วนของแม็กบ้าง
ครับ
วินาทีที่เขาประกาศว่าเราคือ Third Runner Up รองอันดับ3รู้สึกไง
ก็ รู้สึก ดีใจครับที่ทางทีมManEarthThailand นะครับ
เขาประกาศชื่อเราออกมา
ใช่ครับ
นะคะความรู้สึกวินาทีนั้นเห็นบอกว่า ตื้นตันมาก ดีใจมากถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่ะด้านน้องโจ๋ล่ะ โจ๋เนี่ยผ่านวิกฤตมา <laughs> กับการประกาศที่คุณออกมายืนข้างนอกแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
คุณเป็นรองอันดับ3ไปแล้วแล้วเขาบอกว่าไม่เป็นไรประกาศใหม่เริ่มใหม่ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่
ทุกคนก็ยอมรับว่าเป็นการประกาศผลเนี่ยอาจจะมีในส่วนของการผิดพลาดได้มาใหม่เริ่มกลับไปยืนใหม่วินาทีที่กลับไปยืนรู้สึกไง
ก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมาครับใจชื้นขึ้นมาแล้วก็ยังรู้สึกว่าเรายังมีโอกาส
ค่ะ
ใช่เพราะว่าเราอยากเป็นกระบอกเสียงจริงๆครับ
ค่ะ แล้ววินาทีสุดท้ายที่จับมือกับยูโดนะคะรองอันดับ1แล้วคุณได้ The Winner คุณพูดอะไรกันไหม
ตอนนั้น ไม่ได้พูดแต่พี่ยูโดพูดพี่ยูโดก็
ยูโดพูดว่าอะไรคะ
เป็นให้กำลังใจกันมากกว่าครับ ตอนนั้นแต่ยอมรับว่าทั้งสองคนตื่นเต้นครับผม
นะฮะและวินาทีที่เขาประกาศว่าโจ๋ได้เป็น The Winner เวที ManEarthThailand 2025 รู้สึกยังไงคะ
ดีใจมากครับดีใจแบบดีใจมากๆที่เราทำสำเร็จครับผม
อ่ะเรียกว่าอยู่ในทีม ManEarthThailand 2025 แล้วเราจะต้องทำเรื่องของสิ่งแวดล้อมดูแลโลกใบนี้ด้วยการประกวดในครั้งนี้นะฮะน้องแจ็คอยากจะขอบคุณใครหรืออยากจะบอกกับใครเป็นพิเศษไหมคะกับการประกวดครั้งนี้ค่ะ
ใช่ครับ
ก็อันดับแรกก็เลยก็ขอบคุณทุกคนที่เชียร์ผมนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านที่ไปเชียร์ผมวันนั้นด้วยแล้วก็ขอบคุณพี่ staff พี่ๆช่างแต่งหน้าทุกคนเลยครับที่ ช่วยดูแลผมนะครับ แล้วก็ขอบคุณทางพี่หมีครับที่ให้โอกาสผมนะครับได้มาประกวดนะครับ
นี่นะคะก็ได้เห็นศักยภาพของน้องแจ็คมาด้านน้องแม็กบ้างน้องแม็กอยากจะบอกใครหรืออยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษกับการประกวดครั้งนี้บ้างคะ
ก็อยากจะขอบคุณพี่เลี้ยงนะครับพี่บ๊วยแล้วก็ในทีมงานทุกๆคนเลยนะครับที่ทีมหลังบ้านทุกๆคนครับแล้วก็ ขอบคุณพี่หมีครับที่ให้โอกาสแล้วก็เปิดใจยอมรับแม็คนะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในทีมครับ
นี่นะคะก็ต้องบอกเลยน้องแม็คเป็นคนตื่นเต้นเนาะเป็นคนค่อนข้างตื่นเต้น
ใช่
แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราเริ่มต้นและเราต้องสู้นะคะกับความรู้สึกของตัวเองให้ได้
ครับผม
มาด้านน้องโจบ้าง อยากจะบอกใคร อยากจะขอบคุณใครบ้างคะ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณเวทีครับขอบคุณ ManEarthThailand และก็ที่สำคัญคือขอบคุณพี่หมีครับที่เห็นถึง ศักยภาพและความสามารถของโจ และก็ ผมเชื่อว่า เพื่อนในทีมทั้ง 5 คนก็คือมีศักยภาพและความสามารถผมเชื่อว่ากระบอกเสียงของเราทั้ง 5 คนจะสามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ครับ
นี่และเชื่อว่าพลังนะคะของทีม ManEarthThailand ทุกๆคนสามารถส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับคนที่เริ่มต้นรักสิ่งแวดล้อมด้วยกันทั้งหมดเลยนะคะถ้าจะติดตามความเคลื่อนไหวของน้องๆล่ะ
ใช่ครับ
ติดตามได้ที่ไหนยังไงบ้างคะเริ่มต้นจากแจ็คก่อนเลยค่ะ
ครับของผมก็ติดตามได้ที่นะครับ TikTok ปั้นหุ่นนายแบบนะครับแล้วก็ IG นะครับแจ็คแล้วก็ underscore ทฤดีครับ
ปั้นหุ่นนายแบบ
ใช่ครับ
อ๋อคุณใช้ TikTok ชื่อนี้เลยโอ้โหเดี๋ยวต้องไปติดตามบ้างแล้ว
ใช่ครับใช่
อยากจะไปปั้นหุ่นนายแบบบ้างนะ มาด้านน้องแม็คบ้าง
ขอบคุณครับ
ติดตามได้ที่ไหนยังไงคะ
ก็ติดตามได้ที่ IG นะครับ max.ap ครับผม
max.ap
ครับผม
นะคะ มาด้านน้องโจบ้างติดตามได้ที่ไหนคะ
ของโจถ้าเป็น Facebook ก็จะเป็นโจณัฐพัฒน์ครับแต่ถ้าเป็น Instagram ก็จะเป็น jo.180 เซนติเมตรครับผม
180 เซนติเมตรนั่นคือส่วนสูง
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะโอ้โห
ใช่ครับ
นี่ค่ะ คือน้องๆ เดี๋ยวนี้นะเขาตั้งชื่อโซเชียลค่อนข้างแปลกๆเลยนะคะไปติดตามได้ค่ะ วันนี้ต้องกราบขอบคุณอย่างยิ่งนะคะกับแรงบันดาลใจที่น้องๆ ส่งต่อให้กับโลกใบนี้ค่ะ กับทีม ManEarthThailand 2025 ขอบคุณน้องโจ น้องแม็ค และน้องแจ็คค่ะกราบขอบพระคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ะ สามารถติดตามรายการของเราตามวันและเวลาเดียวกันนี้ เราทั้งหมดขอตัวลาไปแล้วค่ะ